สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นการทำคลิปความรักนะคะ Love Story นะคะ ของชาวธาตุทั้ง 4 วันนี้เป็นคิวของชาวธาตุดินค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะ ดูแลแล้วก็การ์ดอย่าตกนะคะ ระวังด้วยนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยนะ ทีนี้ธาตุดินมีราศีอะไรบ้างนะคะ ธาตุดินมีราศี มังกร พฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์จะ พิมพ์ไว้นะคะ ในใต้ชื่อคลิปหรือในช่อง description นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ สำหรับ Love Story นะคะ จะเป็นการให้ไพ่ทำนายรักนะคะ ไพ่ บอกเรื่องราวนะคะ ของชาวธาตุดินขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นสถานะของ คนโสด แอบชอบนะคะ คนที่มีคู่ คนที่แต่งงานแล้ว หรือในคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวตรงนี้นะคะ Love Story คลิปความรักชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อันนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าใครจะดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกไปดูรายละเอียดค่าครูนะคะ ในช่องใต้ description นะคะ ในช่องเดียวกับวันที่แบ่งราศีนะ ใครสนใจก็สามารถทักไลน์นะคะ ณรีลดา65 มาได้นะคะ อาจารย์จะดูมีทั้งเลข 7 ตัวนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดูพื้นดวงได้แม่นยำมากๆ แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ เป็นแบบ 25 นาที แล้วก็ 4 นาทีนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 45 นาทีนะคะ 25 นาทีกับ 45 นาทีนะ หรือดู 2 อย่างนะคะ ทั้งเลข 7 ตัว แล้วก็ไพ่นะคะ ตรงนี้จะได้รายละเอียดครอบคลุมมากๆ แล้วก็แม่นยำมากๆนะคะ เลข 7 ตัวเนี่ยดูแค่ปีละครั้งนะคะ เป็นการเช็คดวงนะคะ ส่วนไพ่ทาโร่ก็ดูได้ประมาณ 3 เดือนครั้งหนึ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับเรื่องราวของความรัก Love Story ชาวธาตุดินนะคะ ขึ้นมาใบแรกนะคะ มี 5 ดาบค่ะ มี Tower นะคะ แล้วก็มี 9 เหรียญ เหมือนกับว่าชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนี่ย อาจจะเคยมีความรักครั้งเก่า ความรักครั้งเก่าที่มันมีความขัดแย้ง มันมีปัญหาอะไรที่มันทะเลาะกันหนักมากเลยนะคะ The Tower มันขึ้นมานะคะ แล้วทำให้ความรักของคุณกับคนรักเก่าเนี่ย มันต้องจบไปอย่างกระทันหันนะคะ หรือว่าความขัดแย้งตรงนี้อาจจะมีญาติเขานะคะ เพื่อนเขาหรือใครที่เข้ามาเป็นปัญหาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยต้องจบลงอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ จบลงแบบเจ็บๆนะคะ The Tower เป็นอะไรที่แบบว่าโดนมาเหมือนกับสาหัสสากันไม่ทันตั้งตัวหรืออะไรแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวคุณนะคะ ก็เลยมาเป็นโสดค่ะ โสดหล่อๆสวยๆรวยๆนะคะ โสด9เหรียญมีความสุขกับตนเองนะคะ หันมาเขาเรียกว่าพัฒนาตนเองนะคะ จนตัวคุณเนี่ยมีความสำเร็จนะคะ เป็น The Star เป็นคนที่เหมือนกับ ลงหลักปักฐานตั้งตัวได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยหันไปทุ่มเทกับการงานธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะคะ The Star ตรงนี้บ่งบอกถึงตัวคุณน่ะมีความมั่นคงในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ มีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ The Star มีความโดดเด่น เป็นคนที่มีออร่านะคะ คุณทำตัวให้สวยๆหล่อๆนะคะ แล้วคุณก็รอคอย ดูสิคุณรอคอยนะคะ รอคอยกับความรัก นะคะ ความรักที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ความรักที่คุณหวังว่า The Star คนที่จะมาเหมาะสมควรคู่เคียงกับคุณ คนที่มีบุญนะคะ มีศีล มีวาสนาเหมือนคุณนะคะ เท่าเทียมกับคุณมาอยู่เป็นคู่กันที่มีความเหมาะสม ร่วมกันสร้างชีวิตให้มันมีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะ เหมือนคุณไม่ได้มองความรักเป็นเรื่องเล่นๆอีกแล้วนะคะ ชาวธาตุดินคุณมองหารักแท้ มองหาความรักที่มั่นคงที่ดีต่อใจของคุณ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ที่มันแย่ๆกับความรักครั้งก่อนมานะ เพราะนั้นคุณค่อนข้างเลือกมาก คุณละเอียดมากๆในการพิจารณาใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แฮงแมน คุณรอได้ถ้าไม่ดีคุณไม่เอาเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเป็น The Star เป็น9เหรียญชีวิตของคุณดีอยู่แล้ว นะ อ่ะ แล้วมีใครเข้ามาบ้างนะคะ มาดูสิ เด็กถือเหรียญนะคะ อาจจะมีคนหนึ่งที่เข้ามานะคะ เขาอาจจะอายุอ่อนกว่าคุณ หรือว่าเขาอาจจะมาเป็นลูกน้องเพื่อนร่วมงานนะคะ การเข้ามาของเขาครั้งนี้เขาเข้ามาแบบว่า เขาแสดงถึงความฉลาดนะคะ ความกระตือรือร้นในการทำมาหากินในการทำงานนะคะ เขาดูเป็นคนรุ่นใหม่ที่ดูแบบไฟแรงอะนะคะ หัวไวฉลาดเรียนรู้ดีนะคะ แต่งตัวดี ถึงแม้ว่าอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่เขาดูแบบเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกประทับใจในตัวคนคนนี้มากๆนะคะ ในความเป็นตัวตนของคุณตรงนี้นะคะ คุณเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้า คุณรู้สึกว่าตัวเขานะคะกับตัวคุณนะคะ มันมีอะไรที่เหมือนเข้ากันได้ดีโดยเฉพาะเรื่องของทัศนคติการทำงาน วิสัยทัศน์การมองอนาคตการมองการไกลอะไรต่างๆนะเนี่ยหนึ่งไม้เท้ามันขึ้นมานะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากๆนะคะ หรือในหนึ่งถ้าเขาอายุแก่กว่าหรือเท่ากับคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับทำตัวให้ดู active อะดูมีความสดใสดูมีความเป็นวัยรุ่นนะคะ ดูอ่อนกว่าอ่อนวัยนะคะ อ่อนเยาว์กว่าอายุที่แท้จริงตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าในหนึ่งนะคะ ตัวเขา อาจจะเป็น magician เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาที่เข้ามานะคะ ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับคุณ หรือว่าร่วมธุรกิจกับคุณตรงนี้หนึ่งไม้เท้านะคะ ตัวคุณนะคะ เหมือนกับรู้สึกให้ความสนใจกับเขานะคะ 5เหรียญนะคะ เหมือนกับบางคนอาจจะมีการแบบ LL นิดนึง <laughs> LL นิดนึงนะคะ อารมณ์แบบว่า เหมือนหยอดหยอดนะคะ เหมือนทอดสะพานให้นิดนึงนะคะ 5เหรียญตรงนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับเขายังดูแบบว่ารักษานะคะ รักษาภาพตรงนี้นะคะ ดูซิว่าต่อไปเป็นยังไง 4เหรียญนะคะ แต่ว่าคุณจะใช้เวลานะคะ ในการที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย น่าจะเหมาะสมกับตัวคุณนะคะ ตรงนี้ ตัวเขาจะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเหมือนกับ เป็นคนที่เหมือนยิ่งรู้จักอ่ะยิ่งมีความผูกพันยิ่งคุยด้วยก็ยิ่งแบบว่ามันมีอะไรที่ประทับใจนะคะ 4เหรียญตรงนี้นะคะ ในที่สุดนะคะ จากเด็กถืออะไร <laughs> ดูก่อน เด็กถือเหรียญนะคะ เขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เด็กถือดาบที่จะเหมือนกับให้ความสนใจจริงจังในตัวของคุณนะคะ ตรงนี้ หรือว่าคุณอาจจะพบในแชทออนไลน์ในอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือนแรกๆอาจจะคุยกันแบบเพื่อน แบบคนที่ให้คำปรึกษากัน ทำไปทำมาเกิดความผูกพันนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่เขาเริ่มมั่นคงมีคุณเข้าไปอยู่ในหัวใจแล้ว มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ Love Story ของเราในวันนี้ 3เหรียญ บางทีคุณอาจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษา เป็นลูกค้า เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงาน เรื่องของธุรกิจ หรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ขึ้นมา 3เหรียญนะคะ ว้าว เป็นพลังของ The Sun นะคะ เหมือนกับว่าตรงเนี้ย ตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าต่อไปเนี่ยความสัมพันธ์มันพัฒนากันไปได้นะคะ เนี่ยเป็น The Sun พลังของ The Sun นะคะ มี The Star แล้วตัวคุณยังเป็น The Sun อีกนะคะ เหมือนกับคนที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็เข้ามาเพื่อช่วยส่งเสริมคุณนะคะ เขาเป็นคู่บุญบารมีของคุณทั้ง 3เหรียญแล้วก็ทั้ง The Sun นะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ยต่อไปอาจจะทำกิจการอะไรร่วมกันนะคะ เป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิต เป็นทั้งหุ้นส่วนหัวใจแล้วก็ได้แต่งงานกันนะคะ ดูสิ The Sun ตรงนี้ขึ้นมานะคะ อาจารย์ขอดูตัวเขาสิ แล้วเขาคนนี้นะคะ Magician หรือว่าเด็กถือเหรียญคนนี้ ชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ ผ่านอะไรมาหรือว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง Hierophant นะคะ เขาเป็นคนดีค่ะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ตั้งใจทำมาหากิน จริงๆในตัวเขานะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ เขาผ่านช่วงชีวิตที่มันมืดมนมาแล้วนะคะ 8 ดาบ เขาเคยผ่านปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรขวากหนามในชีวิตมาค่อนข้างเยอะนะคะ กว่าที่จะมาถึงวันนี้ Temperance โอ้โห ดูสิ 8 ดาบ Temperance นะคะ มันเป็นอะไรที่เขาต้องเปลี่ยนแปลง เขาต้องต่อสู้กับอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้มีการปรับชีวิตถูกพลิกผันชีวิตเปลี่ยนแปลง บางทีหน้ามือเป็นหลังมือหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่เหมือนเขาก็พยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้น ฝ่าฟันมันมาให้ได้นะคะ เป็นคนที่ เก่งรอบด้านนะคะ ความเป็น Magician นะคะ เป็นคนที่ฉลาดไหวพริบดีนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ Temperance กับ Tower ขึ้นมาคู่กัน เจอเหตุการณ์ร้ายๆมาไม่ต่างกันกับคุณเลยอะ โอ้โห ทำไมชีวิตคุณกับเขามันมีเรื่องราวอะไรที่มันใกล้เคียงกันจังเลยนะคะ ไม่น่าคุณสองคนถึงเข้ากันได้ดี นะ เด็กถือเหรียญคนนี้หรือ Magician คนนี้ เขาเป็นคนที่เจอเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นความรักที่โหดร้ายต่อใจ หรือว่าเป็นเรื่องของการล้มเหลวใน เรื่องงานเรื่องธุรกิจของเขาที่ผ่านมานะคะ หรือว่าครอบครัวกำเนิดของเขาอาจจะแตกแยกไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนเด็กๆอาจจะขาดความอบอุ่นอะไรตรงนี้ก็ได้ เขาก็เลยเหมือนกับต้องสู้ชีวิตโดยลำพังนะคะ Hierophant กับ8ดาบ สู้มาโดยลำพังนะคะ ฝ่าทางตันฝ่าความมืดมนในชีวิตของเขามา โอ้โห แต่ละคนประวัติไม่ธรรมดาเลยนะคะ เนี่ยนะคะ จนเขาอาจจะมีธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวของเขาเอง3เหรียญ นะ ผ่านการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมาเยอะมากเลยนะคะ Magician ตรงนี้ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินเองก็ได้นะ สี่เหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ มั่นคงในหัวใจ ถ้ารักใครเนี่ยรักจริงนะคะ สี่เหรียญก็เกิดขึ้นกับเขาในตรงนี้ แล้วก็มีในไพ่พลังงานโดยรวมด้วยนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เหมือนกับเมื่อเขารู้สึกดีๆกับคุณแล้วนะคะ เขาก็จะจริงใจมั่นคงกับคุณนะคะ เหมือนไม่ได้วอกแวก ไม่ได้เปลี่ยนใจไปไหนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เด็กถือดาบ 9 ดาบนะคะ 1 ราชาเหรียญค่ะ และ The World นะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ เขาอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างนะคะ ความเครียดความกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวของเขานะคะ เขาอยากที่จะเหมือนสร้างโลกของเขาให้มันมั่นคงสวยงามนะคะ แล้วในโลกของเขาเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าอยากจะให้คุณเนี่ยได้ไปอยู่ในโลกใบเดียวกันกับเขาด้วยความเป็น The World นะคะ หรือถ้าเกิดว่า The Sun คุณได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ เขาอาจจะอยากให้คุณได้โยกย้ายไปอยู่ในจังหวัดของเขานะคะ ในที่ที่ห่างไกลนะคะ หรือในประเทศของเขา The World นะคะ ต่างประเทศตรงนี้ก็ได้ นะ ดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ตรงนี้ คนนี้นี่ค่อนข้างจะออกเรื่องงานเรื่องเงินเยอะเลยนะคะ The Fool นะคะ ปุ๊บ เขาน่าจะเป็นคนโสดนะ คนโสดแล้วนะคะ ตอนที่เจอกับคุณน่าจะเป็นคนโสดแล้ว เขามองหาคนที่คู่ควรกับเขานะคะ ราชินีไม้เท้า แล้วตัวคุณก็เป็นราชินีไม้เท้าด้วยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่เหมาะสมคู่ควรกับเขามากๆนะคะ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจของเขา เติมเต็มชีวิตของเขาให้มีความมั่นคงสมบูรณ์ตรงนี้ The World นะคะ ตรงนี้ เอาไปอยู่ด้วยกันนะ เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญกับเด็กถือเหรียญใช่ไหม ใช่ เด็กถือเหรียญนะคะ ตัวเขากับตัวคุณนะคะ ว้าว Lovers นะคะ เมื่อเขาพบคุณเนี่ย ความผูกพันมันทำให้เขาเริ่มรู้สึกดีต่อคุณนะคะ จนกลายเป็นความรักนะคะ ในที่สุดเขาก็รักคุณนะคะ เขาอยากที่จะเหมือนกับสร้างโลกใบเดียวกันกับคุณนะคะ The World ตรงนี้นะคะ เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความฝันนะคะ The Sun มีความพร้อม มีความสมบูรณ์แบบนะคะ มีการเป็นพ่อแม่ลูกหรือได้อยู่ด้วยกันแบบยั่งยืนนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความรักที่อบอุ่นแล้วก็โรแมนติกนะ โอ้โห ดีงามเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ ความรู้สึกของ ชาวลัคนา ราศีมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะคะ เขาเป็นราชาเหรียญนะคะ ทีนี้เขาก็เป็นราชาเหรียญนะคะ ตัวเขาเองเขาอาจจะยังรู้สึกว่าเขาอาจจะมีความมั่นคงทางการเงินไม่พอนะคะ แต่คนภายนอกคนอื่นหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยก็มองว่าเขาก็มั่งมีมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยความเป็นราชาเหรียญตรงนี้เนี่ยนะคะ อัศวินดาบนะคะ เขาเป็นคนที่ตั้งหน้าตั้งตานะคะ สร้างชีวิตมีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายชัดเจนมากๆนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง ถึงได้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว Wheel of Fortune นะคะ คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์นะคะ หรือคุณไปอธิษฐานร้องขอก็ได้นะคะ ไพ่ของ The Star ขึ้นมาขอให้เจอคู่ ขอให้เจอคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกันกับคุณ คนที่ฉลาดเก่งกาจนะคะ สามารถที่จะคุยกันได้นะคะ ปรึกษาอะไรเรื่องงานเรื่องอะไรแบบไปกันได้ดีนะคะ มีแนวคิดทัศนคติตรงกันหรือว่าอยู่ในสายงานเดียวกันก็ได้นะคะ มาดูต่อนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะเป็นสายงานวิชาการแล้วคุณประสบความสำเร็จในการทำผลงานนะคะ เป็น The Star ขึ้นมาก็ได้นะคะ อาจไม่ใช่สายงานธุรกิจอย่างเดียวนะคะ คุณรู้สึกว่าตัวตนลึกๆของเขาเนี่ยนะคะ ราชาถ้วยเขามีความอบอุ่น เขามีความอ่อนโยนนะคะ ภายใต้ความเข้มแข็งของเขานะคะ มันมีบางอารมณ์ที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนที่อาจจะคิดมากค่อนข้าง อารมณ์อ่อนไหวอยู่เหมือนกันนะคะ เหมือนมีเรื่องราวความหลังอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเขาอาจจะเจอความเจ็บปวดมาในอดีตในวัยเด็กหรืออะไรแบบนี้นะคะ The Tower ตรงนั้นที่ขึ้นมาก็เลยทำให้เหมือนกับว่า ในบางเวลาเนี่ยนะคะ คุณสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่อ่อนไหวมากๆนะคะ ของตัวคนคนนี้นะคะ หรือมีภาระมีเรื่องราวอะไรบางอย่างในชีวิตเขาที่มันหนักนะคะ ผ่านการแบบว่าต่อสู้กับชีวิตอย่างหนักมานะคะ 10ไม้เท้า หรือตอนนี้ยังต้องแบกภาระอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ เนี่ยนะคะ คุณรู้สึกว่าปัญหาที่เขาเจอมามันหนักมากๆนะคะ The Tower เนี่ย มันก็คล้ายๆกับที่คุณเคยเจอ แต่ว่ามันอาจจะหนักกันไปคนละอย่าง อาจจะเป็นปัญหาที่แตกต่างกัน แต่ความหนักหนาสาหัสตรงนี้นะคะ คุณรู้ดีว่ากว่าจะผ่านมาได้เนี่ย มันทุกข์ทรมานขนาดไหนนะ เพราะนั้นเขามีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คล้ายกับคุณจริงๆนะคะ The Tower ขึ้นตรงนี้อีกด้วยนะ คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณกับเขาเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ คุณเข้าใจความรู้สึกของเขา แล้วเขาก็เข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ มันผ่านเหตุการณ์อะไรร้ายๆ ความรักร้ายๆ หรือช่วงชีวิตที่มันร้ายๆ มรสุมชีวิตที่หนักๆ มาคล้ายๆกันนะคะ ตรงนี้ 9ไม้เท้านะคะ เหมือนกับเป็นช่วงชีวิตที่แบบมันสตั๊ก มันไปต่อไม่ได้ มันเจอกำแพงมรสุมชีวิต กำแพงของปัญหาความรักเกิดอะไรบางอย่างตรงนี้ กว่าที่เขาจะหาทางออกได้นะคะ 3ไม้เท้าเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีวิสัยทัศน์แล้วก็เป็นนักแก้ปัญหานะคะ ความเป็นเมจิเชียนของเขา เขาฉลาดรอบรู้มากๆนะคะ เขาสามารถหาทางออกให้กับชีวิตของได้นะคะ 2ไม้เท้าตรงนี้ อาจารย์ว่าคุณประทับใจในตัวเขามากๆเลยนะ คุณเจอคนที่เก่งอ่ะ ตัวคุณก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ เนี่ย คุณรอคอยคนแบบนี้มานานแล้ว แฮงแมนกับแฮงแมนนะคะ โอ้ย คุณรอคอยแล้วคุณก็ได้พบจริงๆนะคะ ชาวธาตุดิน <laughs> ห้อยหัวต่องแต่งในที่สุดก็ได้พบแล้วนะ ว้าว 10ถ้วยนะคะ เนี่ย คุณรอคนแบบนี้นี่แหละนะคะ ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณ 10ถ้วยนะคะ เพราะนั้นคุณรักเขาอย่างเต็มหัวใจนะคะ ชาวธาตุดินคุณรักเขาด้วยทั้งสมอง แล้วก็ทั้งหัวใจ ทั้งความเข้าใจ ทั้งความเห็นใจ แล้วก็เหตุผลต่างๆ ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่คู่กันกับเขาเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะคะ มันเป็นเหตุผล มันเป็นความรู้สึกที่ลงตัวมากๆนะคะ ในการที่คุณเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วคุณได้เจอกับเขาเหมือนกับมันเป็นความฝันนะคะ ชาวธาตุดิน มันเป็นความฝันที่เป็นจริงอะนะคะ ในที่สุดคุณก็ได้เจอคนคนนี้ คนที่จะได้มาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ เป็นคู่แท้ เป็นคู่บุญบารมี คนที่มีศีลเสมอกันกับคุณ คนที่มีวิสัยทัศน์ มีความคิดเห็นทัศนคติที่คล้ายคลึงใกล้เคียงกันกับคุณนะคะ คุยกันได้ทุกเรื่อง ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง และพร้อมที่จะสนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีประสบการณ์ในอดีตในความเจ็บปวดกับชีวิตที่มันเจออะไรมาคล้ายๆกัน นะคะ เหมือนคุณมีความมั่นใจมากๆว่าคนนี้คือคนที่คุณรอคอย คนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณอธิษฐานขอนะคะ พลังของ The Star แล้วก็เข้ามาเป็นพรหมลิขิต เป็นบุพเพสันนิวาสของคุณด้วยนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา Wheel of Fortune ก็ นำเขามาพบกับคุณแล้วนะคะ ชาวธาตุดิน โอ้ยวันนี้แบบไม่คิดว่าจะแบบโรแมนติกนะ เพราะเปิดมาดูสิ 5 ดาบ Tower Hangman 5 เหรียญนะคะ แถวบนนี่คือแบบดราม่าสุดๆนะคะ ไม่นึกว่าจะจบอย่างโรแมนติกแบบนี้นะคะ ไพ่หักมุมกับอาจารย์มากๆเลยนะคะ วันนี้ไพ่เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ มันเป็นเรื่องราวความรักของชาวธาตุดินนะคะ ที่ โสด แต่โสดแบบ <laughs> อาจจะเคยมีคู่มาก่อนนะคะ โสดแบบว่า เลิกลา มีเหตุอะไรที่เลิกลากับแฟนกับความรักครั้งเก่า หรือบางคนถ้าไม่ใช่เลิกลากับแฟนนะคะ เป็นลักษณะของการเจอกับปัญหาชีวิตก็ได้นะคะ ปัญหาชีวิตที่มันหนักๆแล้วคุณผ่านมันมาได้นะคะ แล้วคุณก็เหมือนรอคอยกับคนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางทีบางคนอาจจะโสดนานมากก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเจอเรื่องราว ครอบครัวของตัวเองที่อาจจะแบบเหมือนแตกแยกเหมือนไม่ดีมาก่อนนะคะ คุณก็เลยรอนะคะ รอที่จะเจอคนดี คนที่จะไม่ทำร้ายคุณเหมือนกับประสบการณ์ชีวิตที่คุณได้เคยเรียนรู้ เคยเห็นมาในอดีตนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานความรักของชาวธาตุดินกันนะคะ พลังงานความรักตรงนี้เป็นอย่างไรคะ ขอดูพลังงานความรัก3ใบนะคะ How teachable are you นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าคุณสองคนเข้าใจกัน รักกันเข้าใจกันนะคะ มุ้งมิ้งอะนะคะ ทำตัวว่านอนสอนง่าย ทำตัวออดอ้อน น่ารัก <laughs> นะคะ rejection นะ เหมือนกับตรงนี้ คุณเนี่ยนะคะ อาจจะถูกปฏิเสธกับความรักที่ร้ายๆ ที่ผิดหวังมาในครั้งก่อนนะคะ มันอาจจะเป็นความเจ็บปวดในใจนะคะ แต่เมื่อคุณมาเจอกับความรักครั้งนี้นะคะ มันเหมือนดีต่อใจกับคุณมากๆ มันทำให้คุณลืมความเจ็บปวดในอดีตลงไปได้ Discover your life purpose นะคะ คุณได้เจอแล้วกับคนที่จะเข้ามานะคะ 3เหรียญนะคะ มาสร้างครอบครัวให้มั่นคง มาสร้างเป้าหมายชีวิตร่วมกัน นะคะ มาทำให้ครอบครัวของคุณทั้งสองคนเนี่ย เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มั่งคั่งนะคะ ร่ำรวย ความเป็น The Sun ตรงนี้นะคะ ดีงามจริงๆเลยนะคะ พลังงานความรักตรงนี้ เดี๋ยวขอมาดูซิแล้วตัวของ Romance Angel จะบอกว่าอะไรนะคะ อ๋ออาจารย์ยังไม่ได้เปิดอันนี้เลยนะคะ วัน เดี๋ยวค่อยเปิดนะคะ ตรงนี้ต้องขอบคุณนะคะ ชาวธาตุดินชาวสองมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 40,000 คนแล้วนะคะ อาจารย์ก็ตั้งเป้าไว้ 50,000 คนนะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Getting to know each other นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วยิ่งเรียนรู้อ่ะ มันยิ่งรู้สึกมีอะไรที่ใช่ มีอะไรที่เข้ากันมากๆนะคะ แล้วคุณสองคนน่ะเหมือนกับเป็นคู่ที่จักรวาลที่สวรรค์ส่งให้มาเจอกันเป็นคู่ที่เหมาะสมคู่ควรกันมากๆนะคะ บางคนอาจจะเจอแบบเป็นรักทางไกลเข้ามานะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ไกลกันมากก็ได้ แต่ว่าก็เหมือนกับ เพิ่งจะมีโอกาสได้เจอกันน่ะนะคะ Love yourself first นะคะ อุ๊ย คุณทั้งคู่เลยนะคะ ผิดหวังกับเรื่องราวชีวิตหรือเรื่องราวความรัก ทำให้ต้องกลับมารักตนเอง กลับมาสร้างชีวิต สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองก่อนนะคะ ถึงจะได้มาเจอคู่บุญบารมีนะคะ ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของกันและกัน มาเติมเต็มหัวใจ มาเติมเต็มความรักให้กันและกันแบบนี้นะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ Make the effort นะคะ Get love is worth taking the step you are guided to take นะคะ ความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ มันมีคุณค่ามากเหลือเกินนะคะ ที่จะทำให้คุณสองคนเนี่ยก้าวต่อไปนะคะ ในความรักที่มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยความรักของคุณเนี่ยยิ่งคบกันยิ่งผูกพันนะคะ ยิ่งเป็นความรักที่มีความมั่นคงมากๆนะคะ ขออีกหนึ่งใบสินะคะ Romance Angel ตรงนี้ Let your friends help you นะคะ Ask for and accept support from others นะคะ อาจจะแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับยังแบบอายๆยังเขินๆ ยังไม่กล้าบอกความรู้สึกกันหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณสองคนอาจจะมีเพื่อนนะคะ ที่เห็นว่าคุณสองคนเหมาะสมกันมากๆนะคะ ทำไมไม่ตกลงเป็นแฟนกันสักที ทำตัวเป็นเพื่อน ทำตัวเป็นคนรู้จักหรือเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นอะไรตรงนี้นะคะ นะ เขาอาจจะแบบช่วยให้คุณมีโอกาสได้อยู่กันสองคนได้เรียนรู้กันให้มากกว่านี้ เดี๋ยวมาดูในไพ่ชุด Whisper of Love นะคะ ดูซิว่าไพ่จะบอกว่าอะไรนะคะ Receive with love and appreciation ว้าว <laughs> เป็นความรักที่มันดีต่อใจอะนะคะ อย่ารีรอที่จะรับความรักตรงนี้นะคะ เข้ามาไว้ในหัวใจของคุณ เข้ามาไว้ในอ้อมใจของคุณนะคะ เป็นความรักที่ดีงามอบอุ่นแล้วก็มั่นคงมากๆ Rest and relaxation is essential นะคะ เหมือนกับการที่เราเจอใครสักคนที่ดีๆกับเราเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ เราอาจจะหลับไปในอ้อมกอดของเขานะคะ เราก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มันเป็นพลังบวกดึงดูดซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ ตรงนี้ Spiritual connection, a relationship has a connection that goes beyond this lifetime โอ้โห คุณเจอคนที่ใช่นะ เป็นคู่ของคุณน่ะ Wheel of Fortune ออกมานะคะ ว่าคู่ของคุณเป็นคู่แท้ เป็นพรหมลิขิต เป็นรักแท้ที่ต้องมาเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นคู่ที่เหมือนกับว่าจิตวิญญาณนะคะ ของตัวคุณทั้งสองคนน่ะ มันเรียกร้องนะคะ เมื่อเวลาที่ได้มาอยู่ใกล้กันน่ะ มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับ มันไม่สามารถที่จะแบบถอนตัวจากความสัมพันธ์ตรงนี้ได้อะนะคะ มันยิ่งมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วยิ่งทำให้มีความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ ยิ่งนานวันความรักของคุณสองคนก็ยิ่งมั่นคงผูกพันนะคะ แล้วก็อาจจะได้เป็นสายของการเข้าไปปฏิบัติธรรมนะคะ สายของการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณนะคะ เมื่อคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำร่วมกัน คุณอาจจะเป็นลักษณะของการทำบุญบริจาคช่วยเหลือสังคมหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ดีงามมากๆเดี๋ยวมาดูซิว่าคู่กรณีของคุณนะคะ เป็นคนที่เกิดวันไหนราศีอะไรนะคะ <laughs> เดี๋ยวลืมอีกนะคะ เดี๋ยวลืม มาลุ้นกันนะคะ คนที่เกิดพิเศษนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำกับธาตุดินนะ <laughs> ดินน้ำได้เลย ธาตุดินด้วยกันเองนะคะ เทอรัส ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ลีโอ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ธาตุไฟค่ะ พี่สิงห์ของเราก็มาด้วย แคปิคอนนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ธาตุดินเหมือนกันนะคะ <laughs> ดินกับดินเหมือนกัน แอร์นะคะ ธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีเมถุน และชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ตุลตุลาคมนะคะ แคนเซอร์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะ อ๋อ ธาตุไฟค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ Aries นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ Moon คนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟมาครบเลย ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ Sagittarius นะคะ Gemini ธาตุราศีเมถุนนะคะ ซ้ำนะคะตรงนี้ ธาตุลมมาครบแล้ว <laughs> คนที่เกิดวันอังคารค่ะ มาร์สนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ วีนัส ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกราศีทุกวันเกิด ลัคนาราศีกันนะคะ ธาตุดินด้วยกันเองนะคะ ธาตุดินมาครบเลยนะคะ ดินกับดินด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วขอให้โชคดีในเรื่องความรักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ